แม่ขาวคะ เตรียมกราบไหว้ห้าครั้งนะคะ พนมมือขึ้นเถิดนา ไหว้บูชา พระรัตนตรัย บูชาคุณพระพุทธ ที่บริสุทธิ์และผ่องใส บูชาคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชาคุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา บูชาบิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชาครูบา อาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชา อย่างนี้จำดีนะท่านเอ๋ย เตรียมตัวกราบเถิดนะ ท่านที่มา ในกองทัพธรรม กราบหนึ่งคุณพระพุทธที่บริสุทธิ์และผ่องใส กราบสองคุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบสามคุณพระสงฆ์ ที่ท่านดำรงพระศาสนา กราบสี่บิดามารดา ที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ กราบห้า ครูบา อาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้งเพื่อพลังพระศาสนา ต่อไป ในภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งพระนิพพาน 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 ต่อไปนะคะ ให้แม่ดำถือ พานดอกไม้เพื่อบูชาคุณ ค่ะเชิญแม่ขาวนะคะ กล่าวคำบูชาคุณพร้อมกันนะคะ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธ ที่ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมที่ได้นำความสุขมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณบิดา บูชาคุณมารดา เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา องค์กษัตริย์ บูชา องค์กษัตริย์อีกทั้งรัฐ และชาติไทย มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาผู้มีคุณ บูชาผู้มีคุณที่เจือจุน ด้วยน้ำใจ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาแด่คุณครู บูชาแด่คุณครู ที่เอ็นดู สอนศิษย์มา ที่เอ็นดู สอนศิษย์มา แม่ดำถวายดอกไม้นะคะ ต่อไปเชิญอาราธนาธรรม พร้อมกันนะคะ พระมหาจโลกา ทิปติสัมปติ กัดอัญชลีอัน ติวรังอายาจถา สันติทาสัตตา ปาราชัก คชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง ท้าวสาม บดีพรหม เป็นบรมในโลกา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการ ประดิษฐานที่สมควรแล้วจึงบังคม ธุลีบาทพระศาสดา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศมโหรา ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราช สู่ธรรมาสอันรุจี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชาและเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทิน
สุภมัสดุพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ร่วงแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พรรษา ปัจจุบันสมัยกันยายนมาศ สุรทินที่เก้าละวิวาโรวาท พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิม แต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดด้วย ประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตะโตปรังราชาธานาทินีปูเรสิ ตานิ กุศลกัมมานิ ยาติเปตาละพันตีตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาว่าด้วยเรื่องอานิสงส์แห่งการทำบุญในวันศาสตร์เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลกิริยาสัมมาปฏิบัติแห่งท่านพุทธ แห่งท่านพุทธบริษัทผู้สนใจในธรรมปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติสืบไป โดยสมควรแก่กาลเวลาดำเนินความตามในแห่ง บาลีนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า ในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่พระ เวรุวันมหาวิหารในกรุงราชคฤห์ พระองค์ทรงตรัสปรารภพระเจ้าพิมพิสารให้เป็นต้นเหตุ ในครั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสารทรงเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงราชคฤห์ คืนวันหนึ่งท้าวเธอทรงดำริว่า มารดาบิดาและญาติทั้งหลายของเราตายไปแล้ว จักได้เสวยสุขหรือทุกข์หนอ ที่จริง บุคคลผู้มีใจอันธพาล กระทำกรรมอันหยาบช้า อกุศลกรรมนั้นก็จะชักนำไปสู่อบาย ส่วนบุคคลผู้ขวนขวายในความสุจริตนั้น ครั้นดัดจิตลงแล้วก็จะได้ไปสู่สุคติ แต่ส่วนญาติของเราพึงมีทุกข์เป็นเบื้องหน้า อย่ากระนั้นเลยพรุ่งนี้เช้าจักไปทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นรุ่งเช้า ท้าวเธอก็ได้จัดแจงเครื่องสักการะเสร็จแล้วก็ได้ ไปสำนักของพระบรมศาสดา ครั้นถึงแล้วก็บูชาด้วยเครื่องสักการะ แล้วนั่งลงณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์มีความวิตกว่า มารดาบิดาของและหมู่ญาติผู้ที่ตายไปแล้ว ยังปรโลกแล้วนั้นบางคนก็ไปสู่สุคติ แต่หากญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ไปทนทุกเวทนาอยู่ในทุกขติเช่นนั้น ข้าพระองค์จะทำกุศลอะไร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ พวกญาติจึงจะได้รับส่วนกุศลเหล่านั้น แต่ถ้า ส่วนบุญส่วนกุศลผลทานที่อุทิศ ไปให้นั้น ไม่ถึงท่านเหล่านั้นล่ะ จะไปตกอยู่แก่บุคคลใด พระพุทธเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า ถึงแก่ญาติอื่นๆอีกต่อไป แต่ถ้าหากไม่ถึงเสียเลย ก็จะตก เป็นของทายก ผู้เป็นเจ้าของแห่งไทยทานนั่นเอง แล้วเสวยสุขสมบัติในโลกสวรรค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรง สดับพระดำรัสของพระเจ้าพิมพิสารดังนั้น แล้วจึงตรัสว่า มหาบพิตร ตามที่มหาบพิตรกล่าวมานั้น เป็นประโยชน์มาก คือ การที่มหาบพิตรจะทำบุญให้ทาน แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ มารดาและญาติทั้งหลาย นั้นนับว่าเป็นผู้มี น้ำพระทัยประกอบด้วยความกตัญญูกตเวทิตาคุณ จัดว่าเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยอริยทรัพย์ในบวรพระพุทธศาสนา แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ แก่ผู้ที่ดับชีพวายชน ไปสู่ปรโลกแล้ว คนทั้งหลายเหล่านั้น ก็จัดได้รับส่วนบุญส่วนกุศลโดยฉับพลัน เพราะว่า สัตว์ทั้งหลายที่ไปทนทุกขเวทนาในนรกเจ็ดร้อยชาติก็ดี ครั้นถึงวันศาสตร์คือเดือนสิบ ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำ ถึงแรมสิบห้าค่ำ นายนิรบาลทั้งหลายจะพากันขับไล่สัตว์นรก ให้ขึ้นมายัง มนุษย์โลก เพื่อจะได้รับอนุโมทนาสาธุการ เพื่อรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติพี่น้องของตนได้อุทิศไปให้ ฉะนั้นแล้ว วันเช่นนี้หากญาติพี่น้องไม่ได้ทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็ถือว่า มารดาบิดาและญาติ มิตรสหายผู้ที่ตายไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับส่วนบุญ จัดว่าผู้นั้นไม่ได้ทำประโยชน์แห่งชีวิตให้เกิดขึ้น แต่มาบัดนี้ท่านทั้งหลายมีกุศลศรัทธาแก่กล้า น้อมนำมาจัด ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้มีการจัดการจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และสมาทานศีลห้าศีลแปด ซึ่งสามารถทำตนให้พ้นจากความดับทุกข์ ได้เสวยสุขในสวรรค์เทวโลก เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรง สดับพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาดังนี้แล้ว ก็มีพระทัยโสมนัสยินดี เสด็จสู่พระบรมราชวัง แล้วจัดแจงวัตถุไทยทานเรียบร้อยแล้ว รับสั่งให้ชาวบ้าน ชาวเมืองพากันทำบุญในวันสารท เสด็จไปยัง พระเวฬุ วันมหาวิหาร ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระสงฆ์ โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เสร็จแล้วได้อาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสพระคาถามี ใจความเป็นเชิงแนะนำให้ ประชาชนทั้งหลายพากันทำบุญ เช่นนี้ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ผู้ดับชีพวายชนฉะนั้นแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสประพันธ์คาถาดังที่ได้เชิญมานั้นว่า อัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติ มิจฉา สขาจะเมเปตานังทักขินัง ทัชชาปุเพกตะมนุสรัง แปลได้ความว่า เมื่อบุคคลหวนระลึกถึง อุปการะคุณที่เขาได้ กระทำไว้แก่ตนแล้ว ว่าเพื่อให้ทักษิณาทานอุทิศให้แก่ชนเหล่านั้น ให้ได้รับประโยชน์ และอนุโมทนาในส่วนกุศลผลบุญ ที่พวกท่านได้กระทำมาแล้วในวันนี้อุทิศไปให้ แล้วเจริญด้วยทรัพย์สมบัติในสัมปรายภพนั้น ตามควรแก่ฐานะนิยม สมดังความปรารถนาของท่านทั้งหลายทุกประการ ปริโยสะเนในการที่สุด อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรแด่ท่านทั้งหลาย เพื่อส่งเสริมเพิ่มเติมให้เกิดสมนัตยินดี ในบวรพระพุทธศาสนา ห้วงมหันนบ อันกว้างไกลยังสาคร ให้เต็มเปี่ยมฉันใด ผลทานอันลูกหลานและญาติทั้งหลายได้อุทิศถวายในพระสงฆ์ ย่อมสำเร็จแก่เปรตชนทั้งหลายฉันนั้น ขอสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้ว จงสำเร็จด้วย มโนรสโดยพลัน ความจำนงหวังสิ่งใดอันท่านจงใจเริ่มดำริ ผลิผล เต็มที่ทุกสถาน เปรียบปราณประหนึ่งพระจันทร์เพ็ญอุปมาเป็นดุจดวงแก้วมณีโชติ อันสุขไพโรจน์ ให้บังเกิดความปราโมทย์แก่สัตว์นิกรทั่วท้องเมธานี จงมีแต่ความสุขเกษมศรีมีอายุยืนยาวนาน ตราบเท่า ศตวรรษการด้วยธรรมสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะภาละ ย่อมวัฒนาถาวรเป็นไปในคันธสันดาน ของผู้กราบไหว้ นอบน้อมต่อผู้เจริญเป็นนิจนิรันดร์ ขออำนาจพรสิริสวัสดิ์ที่อ้างมา จงเป็นไปเพื่อวุฒิสวัสดิ์ดังอัตถนิยมสมดังเจตนาทุกประการ สุวัติโหตุสัพพทา ขอจงมีแต่ความสุข ประโยชน์โสติผล ท่วนทุกการ สมดังอาตมาภาพรับประทานแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ถวาย ถวาย กันเทศ จ้ะ ถวายก่อนประเคนก่อน สาธุ
รับพรนะ ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนาสิเรสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สัพพะพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ